มะนาวโหเนี่ย น้ำปั่น ขนมบ้านคุณเอ๋และครอบครัว บริจาคเค้กถ้วยครัวบริจาคขนมครก เจ๊ใหญ่บริจาคเครป
ทอดกฐินเนี่ยจะทางใดทางเจ้าภาพจะมีกี่ทานวาระแบบไหน มีรูปร่างใบหน้าที่ผ่องใส งาม นะ เมื่อเราได้ เห็นด้วยตาแล้วเราสิ่งใดก็ตามที่เราได้เห็นด้วยตา
หลายท่านนะ มาร่วมด้วยช่วยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าของ โรงทาน
สามคุณของพระธรรมสามคุณของพระสงฆ์ เป็นผู้สืบโยงพระศาสนา เราก็ควรที่จะหมั่นบูชากันเป็นประจำ
เตนะ อิมินา สกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา สวากขาโตภควตาธัมโมสังโฆ สังฆังนะมามิ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมสาธุ อนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาสาธุ อนุโมทามิ ลำดับต่อไปนะพระราชทานอุปโลกนกรรม
ปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา
โค วินัสสตุมาเต ภวัตวัน นรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ สัพพี
บริสุทธิ์ดีแล้ว ยกให้เป็นทาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอสิ่งเราบริจาคนะครับทุกคนนะครับ เลขที่ออก 9